บวกกับ อ๋อเราเขียน array เป็น ckn นะครับ ครับ แล้วเราก็กลับ คู่สมการแทนนะครับ เป็น ckn ก็เท่ากับ ckn ลบ1บวกกับ ck ลบ1 n ลบ1นะครับ ครับ มันก็คือเหมือนเดิมนะครับ แค่เปลี่ยนลำดับนะครับ งั้นเราเริ่มจาก c อะไรครับ c 1 2นะครับ ก็เท่ากับ c 1 1บวกกับ c 0 1ถูกครับ ซึ่ง2ตัวนี้ก็รู้ค่าถูกครับ เราก็ไล่ถัดไปเป็น c 1 3ก็เท่ากับ c 1 2บวกกับ c เท่าไหร่ครับ 0 2ถูกป่ะครับ ค่าถูกครับ ครับก็คือ c 0 2คือตัวนี้เราก็รู้ค่าแล้วครับ ก็หาได้ครับแต่ว่าเราก็วิ่งตาม นี้ได้เลยถูกครับแล้วก็เลยเขียนลูปนะครับเป็น for เขียนเป็นโปรแกรมเลยครับ นี่โปรแกรมมิ่งนะครับรับ n กับ k มานะครับ โอเคครับ ก็มี array dp นะครับ array dynamic เนี่ย ครับ เป็น array 2มิตินะครับ ขนาด n กับ k ดูครับ ขนาด n กับ k เราก็ให้ ถ้า n น้อยกว่า k เนี่ย ก็คืนค่าศูนย์กลับไปนะครับ ครับเพราะเราไม่รู้นะครับว่าต้องเป็นเท่าไหร่ครับ เราก็วิ่งไปเลยครับ i เท่ากับ0จนถึง k ดูครับ นี่เนี่ย0ถึง k นะครับ เซตค่าเริ่มต้นก่อนนะครับ dynamic ช่องที่ i เนี่ย เท่ากับ1ถูกป่ะครับ cnn เท่ากับ1ถูกปะ แล้วก็ ช่องที่ n 0นะครับ i 0นะครับ ช่องที่0 i ดีครับ ครับ ช่องที่0 i นะครับ เท่ากับ1นะครับ ได้นะครับ มันเขียนได้หลายแบบนะครับ แล้วก็วิ่งลูปนะครับ ตั้งแต่ อะไรครับ j เท่ากับ1ถึง k นะครับ i 0แล้วครับ ไม่แน่ใจนะครับ ลองไปดูนะครับ j เท่ากับ1ถึง k นะครับ for i เท่ากับ j บวก1ถึง n นะครับ ก็ตามสูตรครับ ก็ตาม สมการ recursive ที่เขาให้มานะครับ ก็คือพี่ไม่สลับนะครับ พี่ไม่สลับ พี่ไม่สลับสูตรนะครับ พี่ก็คือใช้สูตรปกติที่เขาให้มานะครับ แต่พี่ไม่สลับ loop แทนนะครับ ว่าให้วิ่ง loop i ก่อนนะครับ คือให้วิ่งค่า n ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปวิ่งค่า j นะครับ ครับ ก็ return ช่องที่ nk นะครับ โอ้ครับ ก็เสร็จนะครับ สำหรับข้อแรก ก็คือถ้าให้สมการ recursive มาก็จะไม่ยากนะครับยกเว้นเขาจะให้วิ่งแปลกๆนะครับ ก็คือ แค่ฝึกเขียนก็จะพอทำได้นะครับ ให้ทำการ recursive มาแล้ว ครับ ปัญหาคืออยู่ที่ ให้ออกแบบสมการ recursive เองนะครับ ให้ออกแบบ dynamic เอง คือข้อ2นะครับ 2ว่าให้สร้าง Algorithm ครับ ในการ แก้01 knapsack นะครับ ปัญหา01 knapsack ยังจำได้อยู่ใช่ไหมครับ ว่าเป็นปัญหาอะไรนะครับ ก็ลองไปเปิดดูนะครับว่าเป็นปัญหาประเภทไหน คือ input ของปัญหาเนี่ย ครับ input ของปัญหาเนี่ยก็จะมี W max ถูกครับ ก็คือ ถุงหนักสุดได้เท่าไหร่นะครับ ได้นะครับ W max นะครับ ครับ W max เป็นการบอกว่าถุงหนักสุดได้ W max นะครับบอกได้หนักเท่าไหร่ ครับ ก็ ให้ n นะครับก็คือบอกว่า มีของ n อย่างนะครับ ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมี wi กับ vi นะครับกำหนดไว้นะครับว่าหนักเท่าไหร่แล้วก็มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ โดยที่ i มีค่าตั้งแต่1ถึง n นะครับ ครับก็คือกำหนดให้กับทุกชิ้นนะครับ ว่าแต่ละชิ้นมี น้ำหนัก และอันนี้เท่าไหร่นะครับ ครับ เราให้ k wi เนี่ย ครับ kwi ครับ kwi เนี่ยแทน ค่าของ ก็คือ value นะครับ value คือค่ามากสุดนะครับ เมื่อถุง หนัก ไม่เกิน W นะครับ และ มีของ i ชิ้นนะครับ คือต้องคิดให้ได้นะครับว่า เราจะคิดยังไงเดี๋ยวครับว่าเป็น optimal substructure ยังไงก็คือจะสร้างตรงนี้ยังไงนะครับ ครับคือเมื่อเรามาคิดขั้นที่หนึ่งก่อนก็ได้ครับถ้าบอกเป็นขั้นๆนะครับ ขั้นที่หนึ่งเนี้ยเราต้องคิดว่า มันเป็น optimal substructure ยังไงถูกป่ะครับ คือเราเมื่อเราพิจารณาของชิ้นหนึ่งนะครับของชิ้นที่ k เนี่ยครับของชิ้นเนี่ย ครับ ก็มีสองกรณีถูกป่ะครับของชิ้นที่ k เนี่ย มีสองกรณีก็คือ เอาถูกครับกับไม่เอา ถูกครับ ครับถ้าเราของชิ้นที่ k เนี่ย value มากสุดครับของมันก็คือ อะไรครับ k คูณ ครับ คือ k คูณกับ w ครับคือค่ามากสุดของที่ w ลบ wk นะครับ ครับกับของ k ลบ1ชิ้น ครับถ้าจะเอาของชิ้นที่ k เนี่ยครับ คือเป็น w ลบ wk นะครับ น้ำหนักของที่ยังไม่รวมชิ้นที่ k กับ k ลบ1ชิ้น ครับบวกกับ value ของชิ้นที่ k นะครับ กับกรณีที่เราไม่เอานะครับ คือเป็นค่าเดิมถูกไหมครับ ไม่เอาของชิ้นที่ k คือเป็นค่าเดิมนะครับ ครับ ก็แสดงว่าเป็น optimal substructure ถูกไหมครับ ครับ มัน optimal substructure เพราะว่าเราจะพิจารณาของชิ้นที่ k เนี่ยครับถ้าเราจะเอาเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าของที่ดีที่สุดครับ มากสุดเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราจะเอาของชิ้นที่ k ครับ ก่อนหน้าเนี่ยมันดีที่สุดแล้วเท่าไหร่ครับ ถ้าของชิ้นที่ k ไปปุ๊บ มันหนักเพิ่มขึ้นมาเท่านี้เนี่ย ครับ อธิบายใหม่นะครับ ก็คือว่าถุงตอนแรกเนี่ย มันมีน้ำหนักหนักอยู่แล้ว W ถูกป่ะครับ หนักอยู่แล้ว W ถ้าเราใส่ของชิ้นที่ K เข้ามานะครับ ครับ ใส่ของชิ้นที่ K เข้ามาเนี่ย มันจะดีสุดนะครับ ครับ ใส่ของชิ้นที่ K เข้ามาจะดีสุดก็คือไอ้นี่ต้องดีสุดถูกป่ะครับ เอาของชิ้นที่ K เข้ามาเนี่ย จะดีสุดก็คือของเก่าต้องดีสุดอยู่แล้วนะครับแสดงว่าเป็น optimal substructure นะครับ ครับ ก็เลยสามารถสร้างสมการ recursive ได้นะครับ ก็คือ knapsack นะครับ ของ WK เนี่ยครับ หนัก W ครับ knapsack ของถุงหนัก W นะครับ หนักไม่เกิน W ครับ ของถุงหนักไม่เกิน W เมื่อมีของ K ชิ้นนะครับ ก็เท่ากับ max ของ การเอาของที่ K ถูกครับ ครับ ก็คือเป็น maximum ของ ครับ ถ้าเราจะเอาของชิ้นที่ K ดูครับ ถ้าเราจะเอาของชิ้นที่ K นะก็เป็น W ลบ WK ของ K ลบ1ชิ้นนะครับ ครับ คือของเก่านะครับ น้ำหนักลบ WK บวกด้วย value K นะครับ กับตอนที่เราไม่เอาของชิ้นที่ K ดูครับ ก็เป็น ครับ คือใช้น้ำหนักได้น้ำหนักเดิมถูกไหมครับ ถ้าเราจะไม่เอาของชิ้นที่ K เนี่ย น้ำหนักมากสุดเป็นน้ำหนักเดิม กับตอนที่เราใช้ของ K ลบ1ชิ้น กับนี้ถ้าเราเอานะครับ ครับ น้ำหนักมากสุดที่เราจะเก็บได้เนี่ยก็คือ W ลบ WK ถูกครับ ของเก่านะครับ คือน้ำหนัก W ลบ WK กับ K ลบ1ถูกครับ ของ K ลบ1ชิ้น value ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น อีก VK นะครับ นะครับณตอนนี้นะครับ ใส่ของ W ได้หรือครับ ของ W เนี่ย ครับ ต้องน้อยกว่า W ใหญ่นะครับ ครับ ถ้า W มันมากกว่า W ใหญ่เนี่ย เราก็ใส่ไม่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วถูกป่ะครับ แต่ว่าของชิ้นที่ K เนี่ยเราจะไม่เอานะครับ ครับ ถ้า W มากกว่า W ใหญ่ ครับ มันก็จะเท่ากับ K W แล้วก็ W ครับ knapsack ของ W ครับ น้ำหนัก W แล้วก็ K ลบ1นะครับ คือของชิ้นเนี่ย ถ้ามันมากกว่าแสดงว่าเราเอาไม่ได้หรอกครับ เอาไม่ได้แล้วก็ไม่ต้องเทียบนะครับครับ ถ้าน้อยกว่าแปลว่ายังเอาได้หรือครับ ก็เลยลองเทียบดูว่าถ้าเราเอากับเราไม่เอาเนี่ย อันไหนให้ผลดีกว่าหรือครับ เราก็จะได้สมการ recursive มาอย่างนี้นะครับ ครับส่วนวิธีการไปเขียนโค้ดเนี่ยน้องก็ลองไปเขียนดูนะครับ ครับ ก็เราไปแปลงโค้ดจากสมการ recursive นะครับ แล้วก็ดูเงื่อนไขตั้งต้นนะครับ ว่าควรเป็นอะไรนะครับ ครับ นี้ก็เราลองมากำหนดเงื่อนไขตั้งต้นให้ก็ได้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงถูกครับ ก็คือ k ครับ ถ้าน้ำหนักเป็น0เนี่ยครับ ของชิ้นที่ k แล้วก็ตามครับพิจารณาของ k ชิ้นแต่น้ำหนักเป็น0นะครับ ก็ได้ของได้มูลค่าดีสุดคือ0นะครับ เพราะเราใส่อะไรไม่ได้เลย ดูครับ เช่นเดียวกันนะครับ เป็น KW 0นะครับ ใช้ของ0ชิ้นดูครับ ก็มูลค่าเป็น0นะครับ นี่คือค่าตั้งต้นนะครับของมันนะครับ คือเวลาเราเขียนเนี่ยพอเราได้ค่าสมการ recursive มานะครับ ก็กำหนด ค่าเริ่มต้นนะครับ ว่าปัญหาย่อยเนี่ยเป็นเท่าไหร่หรือครับ จากนั้นก็ไป เขียนโค้ดนะครับ ก็แค่แปลงโค้ดจากตรงนี้ดูนะครับ ขอให้น้องลองไปทำดูเองนะครับ เวลาการทำงานนะครับ ก็คือเราต้องวิ่งใน array ขนาด ครับ ขั้นที่3เราจะออกแบบเนี่ยก็คือ มันมีอะไร array ขนาด w ครับ คูณ k ดูครับ นั้น big O เนี่ยเราต้องวิ่งในนี้ดูครับ หาค่าเป็น O K คูณ W นะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันจะ big O จะพอๆกับขนาดหน่วยความจำที่เราใช้นะครับ คือ K คูณ W แล้วก็ แล้วแต่ว่าในการทำแต่ละครั้งนะครับ ในการทำแต่ละครั้งเนี่ยสามารถทำได้ด้วย O 1ถูกป่ะครับ ก็ใช้ big O เป็น K คูณ W นะครับ